เวรที่เกาะด้านหลังเจ้าค่ะ
สร้างศาลานั่นเหรอ
เจ้าค่ะ
สาธุโมทนาด้วย
เจ้าค่ะ
ตอนนี้เขากำลังทำพระพุทธชินราชอยู่นะเธอเห็นหรือเปล่า เธอเข้าไปดูยัง
อยากเห็นแต่ในรูปที่พี่เขาลงที่เทียบ
ใช่เข้าไปกราบไหว้ได้
ทำหมายถึงเป็นพระประธานของศาลา
ก็นั่งไงเขาเลื่อนไปไงเธอเห็นยัง
เห็นในรูป
นั่นแหละเข้าไปกราบไหว้ได้ตอนนี้เดี๋ยวกำลัง ให้เขาไปทำสเกล ว่าที่วัดใหญ่ ที่พิโลกสไตล์แบบไหนเราจะแบบจำลองแบบนั้นเลยเข้าใจเปล่า
องค์ใหญ่ไหมหลวงพ่อ
ใหญ่
ก็เรียกว่า
กี่เมตรหน้าตักกี่เมตร
สองเมตรอ่ะสองเมตรกว่า
อ๋อสองเมตรใหญ่เนาะ
ก็ใหญ่ไง
แต่ดูในรูปเหมือนไม่ใหญ่เนาะ
เขาไม่ว่าใหญ่ อ่าในโทรศัพท์ไม่
มันก็พอดีพองามเหมาะกับศาลา
อ๋อมันพอดีศาลา
แต่ว่าดูแล้วก็สง่างามศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าเธอไปขอไปไหว้ตอนนี้เลยนะ ขอบอกเลยพลังเข้าเลยบุบบุบบับบับเลย
โอ้
โอ้เลย
เดี๋ยวออกข่าวได้เนี่ยไม่ชีพอชีไปหมด
อารีบไปเลยเนี่ย
ไม่แล้วแล้วเดี๋ยวจะมีร่วมอะไรนะบูรณะ
ปิดทอง
ไปดูก่อน
ปิดทอง ไปดูก่อน
ไปช่วยกันไปดูก่อนไปกราบไปไหว้ก่อนเดี๋ยวจะมีสื่อสารปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ ออกมาจากพลังงานขององค์พระ
อ๋อ
อันที่หนึ่งดูแล้วประทับใจหรือเปล่าถ้าเราดูเฮ้ย โห
หนูเป็นคนอุตรดิตถ์หนูไปไหว้บ่อยพี่
เธอเหรอ
ใช่หนูเป็นคนเหนือไปบ่อย
เธอต้องไปเลยนี่ชินนะ ราชแปลว่าชัยชนะของพระราชา
อืม
เออเข้าใจเปล่า
แต่ที่ของจริงเขามันไม่มีใครก๊อปได้เลยอะ
อะไรนะ
ที่ของจริงเขาจะมีเหมือนมีจิตวิญญาณ
ไม่ไม่ไป
เทวดามา
ไม่ครับไปที่
อันนี้เข้ามานี่เขาเรียกว่ามาร่วมกันช่วยเหลือประเทศชาตินะเวลานี้เขาจำลองมาแล้วก็ส่งพลังมาบอกมาล่วงหน้า
อืม โอ้
เอออย่างนี้เลยมันมีคนเห็นหลายคนเนี่ยบอกเฮ้ยวันที่เราเททองวันนั้นน่ะ
แม่วันก็เห็น
พระชินราชมาด้วย
อ๋อวันที่เราเททองวันนั้นน่ะเหรอ
นะ
ด้วยแล้วมาหลายครั้งด้วย
แล้วองค์นี้หลวงพ่อไปเอามาจากไหนอะ
องค์นี้เนี่ยมันมีคนเขาไปสร้างไว้นานแล้วแต่ไอ้เจ้าของเนี่ยเขารู้ว่าเขาอ่ะ ไม่สามารถครอบครองได้เขาก็รอมายี่สิบสามสิบปี
อืม
สุดท้ายเขาก็ต้องบอกว่าหลวงพ่อต้องเป็นเจ้าของ
อ๋อค่ะ
หลวงพ่อก็ไปอัญเชิญมาเลย
จากไหนอะหลวงพ่อ
จาก เขาสามร้อยยอด
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์
โอ้
เขาไปดูแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปิดทองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
กำลังจะมีการประกาศ ว่าจะเป็นสามัคคีร่วมปิดทอง
อืมโอ้ใช่ดีมากเลยอะบูรณะพระ
อะไรนะ
บุญใหญ่ค่ะบูรณะพระ
ใหญ่สิแล้วองค์นี้เป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์ องค์นี้เป็นองค์ที่แบบว่าองค์ท่านมาเองมาจริง
อืม
มาร่วมกันกู้ชาติ
โอ้สาธุ
ตอนนี้ มันจะมีแต่ที่ที่เดียว ที่เป็นการรวมพลัง ของบุรพกษัตริย์ พวกเรามเหสี แล้วก็ราชนิกูลทั้งหลาย พวก ราชวงศ์ พวกทายาทรัชทายาท เสนาอามาตย์เขาจะมารวมตัวกันทำพิธีวันที่ยี่สิบหกนี้ผมบอก
ยี่สิบหกเดือนนี้
ใช่แล้ว
งานงานเดียวกับที่เจ้าจีนว่ะหลวงพ่อ
วันเดียวกันนะเจ้าจีนกลางคืน
อ๋อเหรอเจ้าจีนกลางคืน
เพราะว่าเจ้าจีนเขามีตะเกียงไง
ใช่เขามีตะเกียงแดง
เขามีตะเกียงนอกกลางคืนกลางวันไปจุดแล้วมันไม่เห็นไง
<laughs>
เขารู้ว่าจะเป็น timing อะไรของเขา
อ๋ออันนี้กลางวัน
กลางวันนี่เช้านี่แบบว่าทำพิธีบวงสรวงก่อน
อืม
เชิญวิญญาณผู้รักชาติทั้งหลายมาร่วมต่อต้านคนขายชาติคนทำร้ายแผ่นดินคนเอาทรัพยากร
ที่ทำเหมือนที่อยุธยาใช่ไหมหลวงพ่อ
อันนี้ก็จะยิ่งใหญ่ในลักษณะของเป็น พลังร่วม โดยมีพระพุทธชินราชเป็นประธาน
โอ
ชัยช้นะของพระราชาเอ้ยขอบอกไม่ธรรมดา
หลวงพ่อไม่มีงานเล็กๆเลยอะ
อะไรนะ
หลวงพ่อไม่เคยจัดงานเล็ก
ไม่จัด
ๆ
อันเนี้ยมันเป็นเรื่อง
อันนี้อันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยโปรเจกต์ใหม่
ไม่มันมีตอนเนี้ยมันมีเรื่องวิญญาณของ
ยี่สิบหก
ทหารกล้าทหารเอกที่เขาล้มเสียล้มตายพลีชีพเสียสละชีวิตกันมาตลอดสายตลอดทาง
โอ้ วันวันนั้นที่จันทร์ก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยหลวงพ่อ
นั่นก็คือพูดง่ายพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มาแต่ครั้งนี้ เป็นครั้งที่กำจัดเสี้ยนหนามแผ่นดิน
อืม
คิดคดทรยศ
อืมค่ะ
ทำลายประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ทรัพยากรของชาติถูกเบียดบัง
อืม
และก็ประชากรยากจนเป็นหนี้ล้มป่วย
โอ้โห
เราจะต้องให้วิญญาณทหารกล้าทั้งหลาย
มีพลัง
ฟื้นตื่นขึ้นมา รับพลังแล้วไปจัดการพวกมัน
อืม
ที่ คิดไม่ดีต่อ ประเทศ สยามประเทศไทยเออนี่
อืมค่ะ
เพราะว่าดินแดนสุวรรณภูมิเป็นดินแดนแห่ง โดยเฉพาะประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา ใครผู้ใดมาทำลายก็เท่ากับทำลายประเทศไทยก็เข้าเท่ากับทำลาย พระพุทธศาสนา
โอ้ค่ะ
ใจเปล่า
อีกไม่กี่วันเองนะ
อะไรนะ
อีกไม่กี่วันเองเจ้าค่ะยี่
ใช่ตอนนี้มันเร่งรัดมากเลยแต่ยังไม่เห็นตัวคนเลย <laughs> เดี๋ยวรอไอ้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  ไอ้ผู้เกี่ยวข้องก่อน
อ๋อค่ะ
มีตั้งหลายงานเกือบสิบงานในวันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้
เกือบสิบงานในวันเดียวกัน
โอ้เกือบสิบล้าน แล้วต่อไปประเทศไทยจะดีขึ้นแล้วใช่ไหมหลวงพ่อ
แน่นอนเด้ พอเขากำจัดเสร็จปั๊บใช่ไหมประเทศไทยเป็นระบบละ ประเภท เรียกว่าประเภทที่เรียกว่า ประชาชนร่วมกันบริหารจัดการประเทศชาติ ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงขายชาติไม่มีอีกแล้ว อืม และทุกคนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ ดูแล รักษาบริหารควบคุม ทั้งงบประมาณแผ่นดินและระบบข้าราชการ ต้องมีสถานะแห่งความเป็นธรรม ธรรมาธิปไตย
ธรรมาธิปไตย
ใช่แล้วพระธรรมเป็นใหญ่
หลวงพ่อหนูถามหน่อยได้ไหมคะ
ทำอะไรอีก
ถามเมื่อเออมีที่หนึ่งเขาสอนว่า
ดังๆ
มีที่หนึ่งเขาสอนว่ามันมีจิตจิตนอกกับจิตในอย่างเงี้ยค่ะ และและไอ้จิตในเนี่ยคือจิตประภัสสรอย่างเงี้ย
ลังอ่ะ ก็ไม่มีกิเลสไง
เขาบอกว่ามันสลายตัวได้แล้วทำให้เราไม่ไปเกิดเงี้ยค่ะ
ที่เราเกิดอ่ะเพราะมันมีโลภโกรธหลง
ค่ะ
เกาะเกี่ยวกันไว้ โลภโกรธหลงมันก็เหมือน <coughs> โอ้มันเข้มข้นเว้ย
เข้มข้น หลวงพ่อบอกว่าเข้มข้น
โลภโกรธหลงเนี่ยมันเหมือนกับ ไฟป่า ที่มันลุกไหม้ไปเรื่อยๆ เพราะมันยังมีเชื้อแห่งใบไม้กิ่งไม้ แล้วก็ก้านราก ลำต้น มันก็ไหม้ไปเรื่อยๆลามไปการเวียนว่ายตายเกิด ก็ยังไม่สิ้นสุดยังไม่ยอมจบสิ้นเพราะมีเชื้อแห่งการเผาไหม้
มันเกาะอยู่ที่ไหน กิเลสตัวนี้มันเกาะอยู่ที่จิตนอกจิตในนะ
แล้วถ้าเผื่อว่าเรากำจัดไอ้ใบไม้กิ่งไม้ก้านไม้ เปรียบเท่ากับกิเลส เพราะฉะนั้นถ้ายังมีกิเลสอยู่มันก็ยังพาไฟนี่เนี่ยให้ลุกโชนไปทั่วป่าไม่จบไม่สิ้น เมื่อเราเนี่ย สกัดกั้นไม่ให้มีกิ่งไม้ก้านไม้ ต้นไม้รากไม้ที่เป็นเชื้อเพลิง ในที่สุดไฟก็จะดับ ความเย็นก็จะเกิดขึ้น ไฟที่เกิดขึ้นก็เพราะว่ามีเชื้อ จิตที่มันวุ่นวายเดินทางอยู่เพราะมันมีกิเลส เมื่อไรหมดกิเลส จิตก็จะดับลงไปเหมือนไฟป่าที่ดับไปเลย ความเล่าร้อนก็จะหายไปความทุกข์ก็จะหายไป ความทรมานทั้งหลายก็จะหายไปหมดสิ้น
ค่ะ
เข้าใจป่ะที่พูดเนี่ยโอ้นี่พูดตั้งนานมัน
เข้าใจค่ะ
เข้าใจยัง
เข้าใจหลวงพ่อแต่ทำไมมันมีจิตนอกจิตในเลยอยากรู้มันต่างกันไงจิตนอกกับจิตใน
จิตนอกจิตในมันก็ไม่มีอะไรจิตที่มีสติ จิตที่ปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งจิตที่ถูกรู้จิตที่ไปรู้
อืม
ตอนเนี้ยสมมติว่าเธอนั่งเฉยๆเธอก็อาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้มีสุขเวทนาหรือทุกขเวทนา
อืม
เพราะจิตยังไม่ได้ตั้งมั่นถ้าจิตตั้งมั่นปั๊บสั่งจิตให้เข้าไปดูว่าตอนนี้ฉันทุกข์หรือสุข
อืม
มันก็จะเป็นผู้รู้กับถูกรู้
รู้รู้
แต่จริงๆมันก็จะทำงานกันคนละสเต็ปแต่มันรวดเร็วมาก จิตเนี่ยนะแค่ หนึ่งลัดนิ้วมือเนี่ยนะก็ทำงานเป็น โกดครั้งล้านล้านครั้ง ดับ อย่างรวดเร็ว
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติของจิตมันก็จะสลับอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนกับว่า เหมือนแสงไฟใช่ไหม
ค่ะ
เธอก็ดูว่ามันต่อมันมันมันเปิดต่อเนื่องใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ต่อเนื่องนะมันเป็นช่วงนะอย่างเร็วมากเลย
อืม
จนกระทั่งมันถี่จนกระทั่งเห็นเป็นเส้นเดียวกัน
อืมงั้นเราไปดูมันไม่ทันใช่ไหมหลวงพ่อ
เราจะดูทันไหมถ้าเรานั่งสมาธิจนกระทั่งสามารถดับทุบมันก็จะเห็นอาการมัน
โอ้
แต่อย่าเพิ่งไปซีเรียสสนใจเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าหนักใจมันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติจ้องจับไม่ได้แต่ว่าปฏิบัติแล้วมันจะผุดขึ้นมาตามธรรมชาติ
อืมเจ้าค่ะ
เหมือนเราบังคับฝันไม่ได้หรอกแต่ฝันมันจะเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติเมื่อโอกาสเวลาความพร้อมมันเกิดขึ้นมันก็จะผุดขึ้นมาเอง
อืม
พลังงานต่างๆมันก็จะเป็นแบบนี้
อืม แล้วถ้าถ้าถ้าเราจะตัดสักยายทิฏฐิอะหลวงพ่อ
ก็ไม่ยากนี่
สังโยชน์อะสังโยชน์
เธอก็ไม่ยากนี่เธอก็บอกว่าเนี่ย กายก็ไม่ใช่ของฉัน เวทนาก็ไม่ใช่ของฉัน
อืม
สัญญาก็ไม่ใช่ของฉัน สังขารก็ไม่ใช่ของฉันวิญญาณก็ไม่ใช่ของฉัน
อืม
ไม่มีอะไรของฉันเลย
อืม
มันเป็นของสมมุติ เหมือนเธอเนี่ย ไปเช่ารถมาขับ ขับไปขับมาเธอก็ลืมเธอก็คิดว่ารถคันนี้เป็นรถของเธอ แต่เมื่อหมดสัญญาเช่า
อืม
เขาก็มายึดรถคืนไป
คืนไป
อ๋อเธออยู่ที่เธอจะหลอกตัวเองหรือเปล่าว่ารถคันนี้เป็นของเธอ
อืม
หรือเธอจะทำใจยอมรับมันเลยว่า ฉันไม่ได้เป็นเจ้าของรถ
อืม
เธอทำใจได้ป่ะล่ะ ไม่รู้
ไม่ใช่ของเราใช่ไหมคะ
แล้วมันใช่ของเธอป่ะล่ะ
ไม่ใช่
แต่ยังทำใจไม่ได้ใช่ไหม
ต้องสอนมันไปเรื่อยๆใช่ไหมหลวงพ่อจิต
ก็มันจะต้องใช้พลังจิตแห่งการปฏิบัติมันปัญญามจะเกิดขึ้นไงมันเหมือนกับว่า เหมือนกับคนเนี่ยเอาอะไรอ่ะ เนี่ยนะบ้านนี้ไม่ใช่ของเธอ เธอเกิดมาเธอก็เห็นบ้านใช่ไหมเธอก็คิดว่าเป็นบ้านของเธอใช่ไหม เขาก็บอกว่าไม่ใช่บ้านของเธอเธอมาอาศัยอยู่เธอก็บอกไม่จริงไม่จริง
อืม
สุดท้ายเขาก็เอาหลักฐานมาให้เธอดูว่า ที่ดินที่เธออยู่บ้านที่เธอปลูกเนี่ย เป็นที่ที่มีเจ้าของอยู่ เหมือนกับเป็นที่ของ เออเขาเรียกอะไรว่าที่หลวงอ่ะ ซึ่งเธอไม่ได้เป็นเจ้าของ
ค่ะ
เมื่อเธอเห็นเอกสารปั๊บ เธอก็จะไม่เถียงเลยใช่ไหม
ค่ะ
เธอก็จะต้องแบบว่าทำใจใช่ไหมว่า ยอมรับใช่ไหมว่าเออมันไม่ใช่บ้านของฉัน
อืม
พอไม่ใช่บ้านของเธอเธออยากจะทาสีบ้านไหม เธออยากจะตกแต่งไหม เธออยากรู้สึกว่าจะต้องประดับประดาให้มันแบบเงินเท่าไหร่ก็ไปทุ่มในบ้านเพื่อจะทำให้มันสวยงามไหม
ไม่ค่ะ
นี่แหละพอเธอรู้ว่ามันไม่ใช่ของเธอเธอจะไม่ลงทุนกับมัน
อืม
แต่ถ้าเธอไม่รู้เธอก็รู้สึกว่าบ้านของฉันใครมาขโมยไม่ได้ฉันจะต้องดูแลเอาใจใส่ บำรุงบำเลอปฏิบัติ รับใช้ ขาดสติ ใครมา ทำร้ายบ้านเธอเธอโกรธไหม
อืมไม่ ไม่ใช่ของเรา
ถ้าเธอยังไม่รู้อ่ะ
โกรธ
โกรธไหม
โกรธ
มีใครเข้าบ้านเธอโดยที่ไม่ขออนุญาตโกรธไหม
โกรธ
นั่นเองดิ
อืม
ใครมาแบบแค่แค่มาพูดว่าบ้านเธอกระจอกเธอโกรธไหม
โกรธ
อ่าเห็นไหมเพราะเธอยึดไงเพราะเธอคิดว่าเธอเป็นเจ้าของ
คือนั่งตั้งนานแล้วปัญญามันไม่เกิดสักทีหรอก
มันไม่เกิดหรอกเพราะว่าเธอ
มันก็ได้แต่บื้อๆ มันเหมือนอยู่อยู่กับความว่างเฉยๆนิ่งๆอะไรเงี้ยมันเอ๊ะตัวปัญญามันจะเกิดยังไงวะ หรือมันต้องฝึกสติเยอะ
มันจะลอยมาเหรอ ไม่ลอยมาหรอกเขามีธรรมวิจยะ
ๆใครควร
วิจัยในธรรม
อ๋อวิจัยในทาง
เข้าใจคำว่าวิจัยแบบธรรมวิจยะ
ใครควรเหรอคะ
ด้วยแบบว่าพิจารณาไตรตรอง ทุกอย่างเพราะเธอไม่ใช้สมองอ่ะ เธอไม่มีวันรู้จริงหรอก
อ๋อ
เธอมีหนังสืออยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เธอนอนกอดหนังสือใช่ไหม
ค่ะ
เธอเอามาหนุนหัวใช่ไหม <laughs> ความรู้มันเข้าหัวเธอเปล่า เข้าไม่เข้า
ไม่เข้า
เพราะมาเธอไม่ได้เปิดดูไง
ค่ะ
เธอมาเปิดดูเด้เฮ้ยมันเขียนอะไรวะ เธอก็จะเริ่มอ๋อเออจริงหรือเปล่าไม่จริงอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่มีปัญญาอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ
อืม
ปัญญาเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยเข้าไปเจาะหามัน
อืม
เขาไปเจาะที่ไหนก็ไปเจาะในกายในเวทนาในจิตในธรรมเออเว้ย
อืม
ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็จึง แฉมาว่า ธาตุดินก็บอกว่าฉันไม่เกี่ยวกับไอ้ไฟหรอก
อืม
ไอ้ไฟก็บอกว่าฉันก็ไม่เกี่ยวกับไอ้น้ำหรอก ไอ้น้ำก็บอกฉันก็ไม่เกี่ยวกับไอ้ลมหรอกไอ้ลมก็บอกฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรกับไอ้ดินหรอก เอามันมารวมตัวกันทำไมมันเป็นพูดง่ายการรวมตัวเฉพาะกาลและไง
สลาย
ถึงเวลาฉันก็แยกกับมันไป ลมก็ไปก่อน <laughs> พอลมไปใช่ไหมร่างกายที่เคยร้อนจากไฟใช่ไหม ก็จะเย็นชืด
อืม
น้ำก็จะเริ่มเหือดแห้งจากน้ำหนองน้ำเลือดน้ำอะไรที่ทะลักออกมา
อืม
ใช่ไหมวันเวลาผ่านไปก็จะแห้งเหือดน้ำหายไป แล้วก็จะเหลือแต่ก้อนเนื้อก้อนกระดูกใช่ไหม วันเวลาผ่านไปมันจะกลายเป็นผุยผงเป็นดินไปที่เธอเหยียบอยู่เนี่ยบนพื้นแผ่นดินเนี่ยเป็นซากมนุษย์ซากสัตว์ซากศพทั้งนั้นแหละ
อืม
เผลอๆซากเธอก็เยอะ เข้าใจเปล่า
ค่ะ
นี่แหละ มันก็จะให้คำตอบเธอว่า ฉันกับไอ้ลมมันไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะมันมารวมตัวกันเพื่อชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวก็แยกกันแล้ว
อืม
ในตัวเธอก็ประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มันก็จึงไม่เป็น ของกันและกัน
อืม
และที่สุดมันก็บอกความจริงว่า บายบายไปแล้ว
อืม
แล้วเธอก็ตาย
อืม
เธอตายก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอีก แล้วเธอก็ต้องยอมรับว่าโอ้โห อูสาหากินหามาให้มันกินทั้งวันทั้งคืน <laughs> เอามาประดับประดามัน ใช้เปล่า
ค่ะ
หาเสื้อผ้าอย่างดีให้มันใส่เอาใจมันทุกอย่างครีมเคิมหามาทามัน <laughs> มันก็เหี่ยวเอาเหี่ยวเอาเข้าใจเปล่า เอาจริงเปล่าล่ะ
จริงค่ะ
ดูแลมันแทบตายแล้วมันก็มาหักหลังเรา
อืม
แสดงว่ามันไม่ได้เป็นของเรา
ทำไมจิตมันโง่อะ
เพราะว่ามันไม่ได้คิดง่ายมันไม่สงบมันกิเลสมีแล้วก็มันมีกรรมด้วยมันบังไว้
อืม
ต้องคนมีบุญนะมันถึงจะได้คิดได้
อืม
เข้าใจเปล่าไม่คนชาวบ้านที่มัน มันเดินท้องถนนให้มันคิดมันไม่คิดหรอกมันเพ้อเจ้อ
อืม
แต่พระเจ้าบอกว่านี่แหละคือคำตอบ
อืม
แล้วคิดแล้วจะได้อะไรคิดแล้วก็จะไม่ ไม่ถูกหลอกไม่ถูกหลอกก็จะรู้ว่า เราเนี่ยไม่ต้องไปโลภหรอก
อืม
ไม่ต้องไปโกรธมันหรอก ไม่ต้องไปหลงไหลอะไรหรอก เพราะมันไม่ใช่ของเรา
อืม
แล้วอยู่ไงก็อยู่มันไปมีอะไรก็เกิดขึ้นก็แก้กันไป ผ่านไปก็อยู่กับ ปัจจุบันเท่านั้นเอง
อื มแต่ตัวไอ้ตัวสัญญามันเยอะนะหลวง
ตัวอะไรนะ
ตัวสัญญา
เราให้ไปความสำคัญกับมันไง
มันชอบกลับไปนึกย้อน
เราโง่ไง มันก็บอกว่าเธอเธอเป็นเจ้าของนู่นนะ เธอเป็นเจ้าของนี่นะเธอเคยมีความสุขตรงนั้นตรงนี้นะ เธอเคยเป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้นะเธอเคยเป็นผู้มีความหมายไงมันก็หลอกให้เราไปยึดอีก
อืม
เราก็บอกมันว่า ความจำมันก็เหมือนความฝัน ความฝันนี่นะฝันว่าเป็นเศรษฐีใช่ไหมดีใจใช่ไหมตื่นมามีไหม
ไม่มี
ฝันว่าเป็นเจ้าของทองคำ <laughs> มากมายมหาศาลใช่ไหม
ค่ะ
เป็นขอเป็นเพชรนิลจินดาเต็มไปหมดผู้คนห้อมล้อมใช่ไหม เรียกว่าเอาใจใส่อย่างชนิดเรียกว่าเป็นพระราชาใช่ไหม
ค่ะ
มีความสุขกับความฝันใช่ไหม ตื่นขึ้นมาแล้วหายหมด
อืม
แล้วทำไงเดียตกลงว่ามีจริงหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีอะไรเป็นของจริงทั้งนั้น
อืม ต้องใคร่ครวญย้อนไปย้อนมาบ่อยๆให้จิตมันฉลาด
มันเป็นความจริงไงที่เราจะยอมรับหรือเปล่าใครยอมรับก่อนได้ก็ชนะ
อ๋อ
ใครบอกว่าไม่เอาไม่เอาใช่ไหมมันก็เหลืองมันมันก็โง่ต่อไป
และตัวตัวปรุงแต่งเขาหลวงพ่อ
ก็ปรุงแต่งเพราะว่ามันยังคิดว่าเป็นตัวตนไงสักกายทิฏฐิที่เธอถามอ่ะ
อืมปรุงแต่งมันจะไม่ค่อยหยุดอ่ะมันแบบขนาดจะนอนมันยังปรุงได้อีกแบบ
ปรุง ไม่ปรุงแต่งนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะเธอคิดว่าเธอยังเป็นเจ้าของอยู่
อ๋อ
เธอคิดว่าเธอจะไป พูดง่ายจะไปบำรุงบำเรอมันต่อไปหึงไปหวงมันไว้ ไปกักไปขังมันไว้
อืม
เพราะว่าเธอคิดว่าเธอเป็นเจ้าของเธอก็พยายามจะปกปักรักษาการปรุงแต่งนี่นะการป้องกันไม่ให้มันเสื่อมสลายและก็การหาอะไรมาทำให้มันเกิดความ อลังการให้เกิดความรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ ปรุงแต่งเนี่ยที่มันทุกข์ปรุงแต่งให้มันทุกข์เพราะว่ากลัวสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยมันจะเสื่อมสลาย ทำให้เกิดความสูญเสีย
อืม
เธอจึงไม่ชอบ
อืม
ก็ยิ่งคิดก็ยิ่งวิตกใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาเมื่อไหร่เฮ้ยเดี๋ยวมันจะของเราไปเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องลำบากแบบนั้นเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเดือดร้อนแบบนี้แล้วเราจะควบคุมยังไงดีเดี๋ยวเราจะตายแน่นอนเลย
อืม
มันหลอกเราไง
เราก็โง่หลายชาติแล้ว
โอ้ยเธอกระดูกเธอแม่ง เอามากองกันเธอเอ้ยเธอแม่ง เอาเฉพาะเอาเฉพาะพ่อแม่เธอก็แล้วกัน
ค่ะ
ทุกภพทุกชาติมาเรียงกันนะ
ค่ะ
เต็มโลกนี้เลย
โอ้
เธอแค่ชื่อเรียกชื่อพ่อเธออยู่คนเดียวนะ เธอเรียกจนตายยังไม่หมดเลย
อืม
ไม่ว่าอะไรของเธอมากมายมหาศาลทับถมกันอยู่
อืม
ละครที่มันจบไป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 
อ๋อ
และนี่แหละก็คือทำไมพระเจ้าอ่ะ ตรัสรู้แล้วเนี่ยทำไมต้องไปรู้เรื่องอดีตเพราะจะได้รู้ว่าเป็นมาเท่าไหร่แล้ว
อ๋อค่ะ
เป็นมามากมายแล้วอย่าไปคิดว่าไม่เคยเป็น อย่าคิดว่าไม่เคยมี เป็นมาทุกอย่างแล้วดีก็เป็นชั่วก็เป็นตกนรกก็ไปสัตว์เดรัจฉานก็เป็นพระเจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายหลายภพหลายชาติ
อืม
เพื่อให้รู้ว่า อย่าได้ไปคนอย่าได้เป็นคนแบบว่า ฉันยังไม่มีประสบการณ์เลย
อืม
ขอร้องก่อนเธอเป็นมาทุกอย่างแล้ว
อืม
กษัตริย์เธอก็เป็น แต่เพราะว่าเวลาที่มีอำนาจเธอบ้าอำนาจ <laughs> เธอก็เลยกลั่นแกล้งรังแกทำร้ายคนอื่นเขาเธอไปตกนรกอีกกลับมาเป็นขี้ข้าเขาอีก
อืม
เพราะเวรกรรมมาเล่นงานย้อนสอนไง ทำไมชีวิตถึงอับจนอับเฉาทำไมถึงมีแต่ความตกต่ำ ก็ไปรังแกเขาไว้ไง
อืม พระเจ้าตากบอกให้ลูกไปอยู่ข้างบนไม่ต้องลงมาแล้ว
ก็อยู่ก็ได้ถ้าเผื่อว่าเธอไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนะ แต่เราก็อยู่ข้างบนมาก่อนไง แต่ว่าเขาไม่ได้ให้อยู่ประจำไงถ้าอยู่ประจำเราก็ไม่ต้องมาดิ้นรนอะไรเนี่ย มันถึงเวลามันก็ไล่เราแล้วไง
ถึงเวลาก็แล้วหมดบุญเงี้ยเหรอพ่อ
ฮะ
มันหมดบุญเขาเลยลงมา
ไม่มีที่ไหนในจักรวาลที่จะให้เธออยู่ถาวร
อืม
เขาเรียกว่า
แล้วเราไปรออยู่ข้างบนแล้วรอยุคพระศรีมาแล้วค่อยเข้าพระนิพพานได้ไหมคะ
ถ้าเธอบำเพ็ญจนกระทั่งเป็นพระอนาคามี เธอจะไปได้ไงในเมื่อขณะที่ ชั้น ของอริยบุคคลชั้นเริ่มต้นเธอยังไม่ได้
โอ้ใช่จริงมันยังยากเลย
ก็นี่ไงมันมีแต่โลกใบนี้เท่านั้นเองที่เธอสามารถเห็นเหตุการณ์เหมือนกับว่า จำลอง เหตุการณ์จริงให้เราได้ปลงสลดสังเวช เธอขึ้นไปบนสวรรค์นะ เธอไม่เห็นคนแก่หรอก
ไม่มีใครแก่
ไม่มีภาพอะไรที่ทำให้เธอทุกข์เลย
อ๋อ
เธอไม่เห็นคนเจ็บหรอก เพราะเขาจะไม่เจ็บ
อืม
แล้วถามว่าทำไงเวลาเขาหมดบุญเขาตายเลย
อืม
เขาหายไปจากการเป็นเทวดาเลยเขาลงมาเกิดในท้องแม่เลยนะ
อืม อืมค่ะ
เธอจะไม่เห็นคนแก่คนเจ็บบนสวงสวรรค์ ไม่มี เพราะสุคติภูมิมีแต่ความผาสุก ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจเออเข้าใจยัง
อืมค่ะ
พอยังมันเนี่ย
<laughs>
อิ่มก็บอกว่า กูเหนื่อยแล้วไปดีกว่า
หลวงพ่อ